ความดับทุกข์มีเพราะความดับแห่งนันทิอุณนะรูปที่เห็นด้วยตาก็ดีเสียงที่ฟังด้วยหูก็ดีกลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดีรสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดีผฏทัพะท,ที่สัมผัสด้วยกายก็ดีและธรรมารมที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ภิกุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นเมื่อภิกขุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่นันทิย่อมดับไปปุณณะ เรากล่าวว่าความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์มีได้เพราะความดับไม่เหลือแห่งความเพลินดังนี้